สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ตอนนี้หรออะไรที่ร้อนแรงหรอ ก็อย่างวันนี้ที่เราจับตาดูกันก็คือเบื้องหลังการถ่ายทำวัตสันไทยแลนด์เนาะก็ออกมาแล้ว หลายคนบอกยาวจังเลย ดีใจดีใจ ไม่รู้ประชดหรืออย่างไร แต่ก็อาจจะยาวได้ถ้าแบบว่าเบื้องหลังจริงๆคือมันออกมาเท่าไหร่อ่ะ เอ่อ กี่วิ เป็นวินะไม่ถึงนาทีนะ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอเปิดแป๊บนึง เก้าวิเหรอ <laughs> อ๋อ สิบสามวิ สิบสามวิ คลิป คลิปเบื้องหลัง สิบสามวิ แต่ว่าเหล่า เอฟ ซี ด้อมม่วงเนี่ยก็ดูวนไปอย่างนั้นนะคะ เปิดแล้วเปิดอีก เปิดแล้วเปิดอีก ล่อไปเป็นชั่วโมง เวอร์ไปก็เขาพูดกันอย่างไง เขาบอกหนูดูได้เป็นชั่วโมงเลยค่ะ ขออีกนะคะ อะไรอย่างเงี้ย วันถัดไปคือแบบนะ เดี๋ยวเอไม่รู้ว่าเบื้องหลังวัตสันไทยแลนด์เขาบอกเดี๋ยวเขาจะทยอยทยอยเอาออกมา ไม่รู้ว่าในท้ายที่สุดเนี่ย เดี๋ยวจะมีตอนที่แบบเอาสัมภาษณ์น้องมาลงอีกไหม มันอาจจะมีสัมภาษณ์อะไรที่มากกว่าในในในแคตตาล็อก เอออะไรอะเอพูดอะไร มันอาจจะมีสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์ที่นอกเหนือจากในแคตตาล็อกของหลิงออมก็ได้ เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าวัตสันมีเซอร์ไพรส์อะไรเด็ดๆหรือเปล่ารู้ แต่ว่าตอนนี้ไปวัตสันแล้วรู้สึกชื่นอกชื่นใจเบิกบาน มันดูสดใสโลกนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะคะ น้องนำความสดใสมาให้วัตสันเรียบร้อยแล้วนะ หลายคนบอกว่าทางวัตสันบางบางช็อปก็บอกว่าเดี๋ยวยังไง standee น้องหลิงน้องออมอ่ะเดี๋ยวถ้าแบบว่าเอ่อโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันหมดแล้วเดี๋ยวจะเอาไปก็ได้อย่างเงี้ยหรอ คือจับจองกันแล้วหรอ นี่เป็นของล้ำค่าของชาวด้อมม่วงเลยนะ ต้องแข่งแย่งกันหน่อยแล้วล่ะใช่ไหมแต่บางที่เห็น เอฟ ซี ก็บอกมานะ ก็บอกฝากบอกมาว่าเฮ้ยแต่ตรงที่ฉันอยู่เนี่ยยังพอมีได้นะ ยังเอาได้นะไอ้แคตตาล็อกเนี่ยไม่หมด แน่นอนค่ะ เขาบอกว่าหลายคนยังไม่รู้จักหลิงออม ก็เนี่ยแหละค่ะเนี่ยเป็นการเปิดก้าวไปในแบบโลกกว้างของน้อง อย่างที่บอกค่ะ ไปกับวัตสันเนี่ยเป็นการเบิกทางน้องอย่างดีมากเลย เพราะว่าวัตสันเนี่ยไปทั่วประเทศแล้วก็ห้างใหญ่มีห้างเล็กมี แล้วก็ตามอาคารพาณิชย์ก็มี ค่อยๆค่อยๆน้องมาก็ครึ่งปียังไม่ถึงดีเลยมั้งนะ ใจเย็นๆใจเย็นก็ประมาณครึ่งปีได้แล้วล่ะหกเดือนนี่เร็วมากนะที่น้องมาถึงไกลขนาดเนี้ยใช่ไหมใจเย็นๆนะคะ สำหรับวันนี้หัวข้อที่เป็นประเด็นร้อนต้องบอกกันคือแบบในโซเชียลจีนคือแบบ โหยกระทู้ปาเข้าไปตั้งร้อยกว่าคอมเมนต์อะอะไรอะเอ มันเกิดอะไรขึ้น จะว่าดราม่าส่งท้ายปีหรอ มันก็อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยนะ มันเป็นเรื่องของการกุศลซะมากกว่า ไม่อยากจะให้เรียกว่าดราม่าเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ ก็คือเสื้อของพี่หลิงที่ collab กับทาง Snack Paper อะที่พี่หลิงขี่ฮาร์เลย์หรือเปล่าไม่แน่ใจขี่มอไซค์อะใส่ชุดหนังสีดำอะขี่มอไซค์ใหญ่ๆแล้วดูดนมอันนั้นอะนะก็เป็นทั้ง cooking เออ cooking อะไรล่ะคุกกี้กับชานมใช่ไหมที่พี่หลิงไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วตอนนี้มีการ collab กัน แล้วก็ถ่ายแต่มาข้างหลังพี่หลิงใช่ป่ะที่เป็นเสื้อสีดำอะค่ะแล้วก็เขียนว่า sharing cookie sharing love ส่วนข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ก็จะเขียนว่า always wonder แล้วก็บอกมาสั้นๆแค่ว่าเป็นครั้งแรกนะที่ always wonder ของพี่หลิงอะได้รับสิทธิ์ในการร่วมมือกันนะคะร่วมมือกันกับทาง Snack Paper ก็เดี๋ยวมารอดูกันวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเมื่อคลิปก่อนเอยังบอกเลยรอลุ้นนะว่ามันจะเป็นอะไรเป็นการแบบว่า เออเป็นการร่วมมืออะไรใหม่ๆอ่ะน่าดูเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมีเรื่องอะไรน่าเซอร์ไพรส์ยังแซวพี่หลิงเลยบอกว่า โหขายของเก่งจนแบบวันสุดท้ายของปีก็ยังขายได้คือคนอื่นเขาพักงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่หลิงยังคงขายอยู่ อะไรประมาณนั้นยังแซวพี่หลิงอยู่เลยคลิปก่อนนะ คราวนี้มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวของทางฝั่งจีนเขาค่ะ จนกระทั่งแบรนด์ Snack Paper เองต้องออกประกาศถัดมาเลยนะว่า คือมันเกิดยังไงรู้ว่ามันเกิดดราม่าที่ว่า หลายคนเขานึกว่าเสื้อตัวเนี้ยจะเอามาขาย เขาบอกว่า คือตอนนี้ต้องบอกก่อนนะ พี่หลิงหรือน้องออมขายอะไรอะ่ะ แม่จีนเนี่ยเตรียมซื้อหมด จะเสื้อจะกระเป๋าจะแก้วน้ำอะไร เธอขายมาเหอะฉันจะซื้อจะจะซื้อ แต่พอมาเห็นเสื้อเนี้ย sharing cookie sharing love ตัวเนี้ยเขาบอกมันดูเหมือนใส่ไปแล้ว ถ้าเขาใส่กลับบ้านวันปีใหม่อ่ะญาติต้องถามแน่ว่าเขาทำงานอยู่ร้านชานมเหรอ ประมาณว่า เธอ ประมาณว่าเดี๋ยวโดนแซวอ่ะ เธอ เธอทำงานที่ร้านขายคุกกี้เหรอ เธอ เธอทำเธอเป็นพนักงานร้านชานมหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมันมันมันน่าอายอ่ะ คือก็รักพี่หลิงนะ แต่ฉันไม่กล้าใส่อ่ะ เดี๋ยวคนเขาถามกันว่าฉันเป็นพนักงานร้านชานม อะไรอย่างเงี้ย คือก็คือต้องบอกก่อนว่า พวกพี่สาวจีนพวกเนี้ยเขาคุ้นเคยกับการซื้อผลิตภัณฑ์น้องหลิงน้องออมอยู่แล้วของ Always Wonder แล้วก็แก้วน้ำอันนั้นด้วยอ่ะใช่ไหมแก้วน้ำที่พี่หลิงเอาไปออกกำลังกายอ่ะ จะรู้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของพี่หลิงอ่ะราคาจะค่อนข้างสูง แต่รับรองในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ดูคือถือหรือว่าสวมใส่แล้วมันดูเป็นมีระดับ คือใช้ของดีดูออกอ่ะ ประมาณอย่างเงี้ยเป็นงานคับแก้ว แต่คราวนี้กับเสื้อตัวเนี้ยที่เขียนว่า sharing cookie ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะเขาบอกไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาหาว่าฉันขายคุกกี้เป็นพนักงานร้านคุกกี้ เออ เอก็มานั่งคิดนะ ถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยก็หมายความว่าเขาก็ค่อนข้างอายๆเหมือนกันใช่ป่ะ คราวนี้เอก็มานั่งคิดในอีกมุมว่าถ้าเอเป็นสมมตินะ เอก็เป็นพนักงานร้านขายคุกกี้อะเอก็คงคิดว่าแล้วมันผิดตรงไหนฉันขายคุกกี้แล้วมันผิดตรงไหนฉันเป็นพนักงานร้านชานมแล้วฉันผิดตรงไหนมีอะไรต้องน่าอายอะไรอย่างเงี้ยนะ เออกับคนที่เป็นพนักงานร้านพวกชานมขายคุกกี้อะไรพวกนี้เขาก็คงแบบ ทำไมอ่ะมันมันน่าอายขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอมาคิดกลับไปอีกมุมหนึ่งของพี่สาวจีนก็คือในมุมมองของราคาผลิตภัณฑ์ของพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยคาดการณ์ว่าเสื้อตัวนี้ไม่น่าจะใช่ถูกๆ เพราะฉะนั้นน่าจะแพงระดับหนึ่งอะแต่ว่าพอโลโก้อย่างนี้กับราคาที่ที่เขาคาดว่ามันจะแพงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดว่า มันมันเขาไม่อยากซื้ออะรุ่นนี้อะถ้าพูดกันแบบตรงๆอะนะเขาก็แบบ จนกระทั่งดราม่าใหญ่โตค่ะในสื่อโซเชียลจีนประมาณว่าก็เขาบอกแล้วว่าให้รออย่างเป็นทางการในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเดี๋ยวเขาจะมาออกประกาศเป็นทางการต่อไปใช่ป่ะ ไม่ไหวเลยค่ะจนกระทั่งแบรนด์ Snack Paper ต้องออกประกาศมาอีกครั้งหนึ่งเลยวันนี้ทันทีว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นการกุศล การกุศลร่วมกันนะคะระหว่างแบรนด์ Always Wonder กับทางแบรนด์ Snack Paper เป็นรุ่นการกุศลไม่มีจำหน่ายนะจ๊ะ หยุดดราม่าได้แล้ว อันนี้ เอ ต่อเองเขาบอกว่าเป็นรุ่นการกุศลไม่มีจำหน่าย ประมาณว่ารุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องจุดจุดจุดคือไม่รู้อยากได้ต้องยังไงไม่รู้หรือว่าจะขายจะมีจำหน่ายจะให้คนทั่วไปได้ใส่ไหมเผลอๆไม่มีให้คนทั่วไปได้ใส่ด้วย ไม่รู้สิก็คือเงื่อนไขอะไรต่างๆเดี๋ยวต้องรอดูวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นี่แหละค่ะว่า มันมีเงื่อนไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าโดยปกติแล้วอ่ะก็คือจะจำหน่ายแล้วเงินที่ได้จากการจำหน่ายรุ่นนี้ก็จะเอาไป บริจาคการกุศล แต่ก็ไม่รู้ว่าในคิดอีกมุมหนึ่งก็คือหรือว่าทางแบรนด์จะบริจาคเป็นสิ่งของคือเสื้อตัวนี้ให้กับเรา ผู้ด้อยโอกาสเลยไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะเงื่อนไขเขายังไม่มีบอกเขาบอกรอวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเพียงแต่เขาต้องรีบมาชี้แจงก่อน ว่าเอ้ยอย่าดราม่านะคือมันดราม่ามากไงเออเขาเขียนอย่างนี้นะแบรนด์ Snack Paper เขาบอกว่าที่รักจ๋าโปรดทราบไว้นะจ๊ะรุ่นที่หลิงหลิงสวมใส่เนี้ยเป็นรุ่นการกุศล ร่วมมือกันระหว่างแบรนด์ Always Wonder กับ Snack Paper นะ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ไม่ใช่รุ่นที่จำหน่ายภายใต้แบรนด์ Always Wonder นะคะคือไม่ได้ไม่ได้เอามาจำหน่ายอ่ะภายใต้แบรนด์ เอ ดับเบิลยู ของพี่หลิงเท่านั้นนะแต่เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Always Wonder Always Wonder เอ ดับเบิลยู กับ เนี่ยค่ะกับแบรนด์ Black เอ่อ Snack Paper แล้วก็จะร่วมกันบริจาค คุกกี้นะ บิสกิต แล้วก็เป็นเสื้อยืดการกุศลให้กับโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อเป็นของขวัญเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ และเปิดภาคการศึกษาใหม่ ขอขอบคุณ Angel Golden Retriever สำหรับความรักความเอาใจใส่และการสนับสนุนที่มีมาอย่างต่อเนื่อง นะคะ ก็คือต้องรีบอธิบายว่า เอ้ย รุ่นนี้เป็นรุ่นการกุศลนะเว้ย เฮ้ย เออ ประมาณนั้น อ่ะ คราวนี้มาส่องเขาก็ส่งภาพมาเพิ่มเติมนะ เขาก็จะแบ่งเป็นธีมกระเป๋าน้องสาวกระเป๋าพี่สาวอะไรอย่างเงี้ย ในกระเป๋าที่เขาจะนำไป การกุศลบริจาคให้กับ เด็กๆที่อยู่ห่างไกลอ่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะเป็น เอ่อ พวกเครื่องประดับนะ ก็คือเด็กสาวเนอะ ก็ชอบยังไงก็ต้องต้องมีเครื่องประดับ แล้วก็มีเสื้อชั้นในต่างๆ แล้วก็มีสบู่ทำความสะอาด แล้วก็มีถ้อยคำที่แบบว่า รักพวกหนูนะ เข้มแข็งไว้นะ เข้มแข็งเข้าไว้ นะคะ ด้วยความรักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีข้อความที่แบบเป็นการให้กำลังใจ รวมถึงในนั้นในกระเป๋าน้องสาวพี่สาวเนี้ย หนึ่งในนั้นก็จะมีเนี่ยค่ะ พวกผ้าอนามัยอะไรอย่างเงี้ย เด็กสาวอะ ถ้าใครเป็นเด็กสาว <laughs> เคยเป็นผู้หญิงอะ ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะ โตขึ้นมาหน่อยอะ ยังหารายได้ไม่ได้อะ ก็ต้องมีบราแล้วอะ นึกออกป่ะ เออ ก็ต้องมีบรา แล้วก็ต้องมีผ้าอนามัย คือทุกอย่างคือต้องใช้เงินอะ เด็กผู้ชายยังสบายกว่า ก็แค่โตมาหรือเปล่า เอก็ไม่เคยเกิดเป็นผู้ชายเนอะ ใครเป็นผู้ชายเดี๋ยวจะเถียงได้นะว่าผู้ชายก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะเว้ย แต่ผู้หญิงอะเข้าใจเลยมันแบบเรายังหาเงินไม่เป็นเลยอะแบบ แต่เราก็ต้องมาเสียแบบค่าบรา ค่าอะที่เห็นเห็นเลยค่าบรา ค่าใช่ไหมผ้าอนามัยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยเนี่ยเขาเล็งเห็นตรงนี้เขาเลยจะไปบริจาคให้กับเด็กสาวนะคะ แล้วก็มีถุงกันความชื้น แล้วก็ยังจะมีการ์ตูนสอนเรื่องสุขอนามัยให้ด้วย เป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ ก็เอเห็นแล้วก็ เออ คืออธิบายอย่างเงี้ยเขาบอกเธอ เธอควรปักหมุดไว้เลยนะ อย่าให้ใครเข้าใจผิด เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเขาจะค่อนข้างรู้สึก เธอทำให้แบรนด์ เอ ดับเบิลยู ของพี่หลิงอะ คล้ายๆว่า เหมือนยังไง เสียชื่อหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนแรกเขาเข้าใจว่าเอามาจำหน่ายแล้วมาทำเสื้อแบบ โลโก้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันแบบใช่ไหมมันทำให้แบรนด์พี่หลิงมันดูลดค่าลงอะไรอย่างเงี้ย เธอควรจะปักหมุดเอาไว้เลยนะ ทุกคนจะได้เข้าใจกันว่ามันเป็นการกุศลร่วมกันนะ ไม่ได้ทำไปเพื่อการจำหน่าย เขาบอกเธอฉันก็อยากแก้ให้นะ แต่ว่าฉันอะ edit ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้ววันหนึ่งอะกฎของโซเชียลเขาอะก็คือวันหนึ่งอะ edit ได้แค่ครั้งเดียว เดี๋ยวยังไงอะฉันจะพยายามอธิบายในคอมเมนต์ทั้งหลายเนอะ แล้วเดี๋ยวฉันจะ อธิบายให้รู้ว่า เออ มันเป็นการทำการกุศลนะ อะไรอย่างเงี้ย ดราม่าใหญ่โตเรื่องราวไปกันใหญ่ นะคะ เออ เขาบอกว่าเธอแก้ให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ คนที่ทำโพสเขาก็บอกไปแล้วนะ ว่าเขาก็ พยายามอธิบายในคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะว่าแบบเออ แล้วซึ่ง แบรนด์แบรนด์ของพี่หลิงเองเนี่ย เอ ดับเบิลยู เนี่ยเป็นแบรนด์ร่วมที่ได้รับอนุญาตแห่งแรก เพราะฉะนั้นมารอคอยกันว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย นะมันจะมีเงื่อนไขอะไร detail ต่างๆออกมา จะ ซึ่งคนที่เอาโพสต์นี้มาลงเขาอธิบายเพิ่มเติมว่าสินค้าหรือว่าเสื้อผ้าในรุ่นที่พี่หลิงสวมใส่เนี่ยเป็นสินค้าการกุศล ไม่มีจำหน่าย อันนี้คือไม่ใช่แบรนด์บอกนะ แต่เป็นคนที่โพสต์เอามาบอกว่าไม่มีจำหน่าย ตรงนี้เอยังยังสงสัยอยู่ไม่รู้มีจำหน่ายหรือเปล่า ไม่มีจำหน่าย แต่ถ้าไม่มีจำหน่ายให้เอคิดส่วนตัวก็คงจะผลิตเสื้อตัวนี้แล้วก็ส่งไปให้ เออน้องสาวพี่สาวทั้งหลายที่อยู่ห่างไกลได้ใช้เลย หรือถ้าจริงๆแล้วมันเอาไว้จำหน่ายแต่เงินทุกบาททุกสตางค์หรือว่าอาจจะบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยหักต้นทุนแล้วก็เอาเข้า การกุศลอันนี้ อันนี้ก็เลยยังไม่รู้ไงแต่คนที่เขียนโพสต์เนี้ยเขาบอกว่าไม่มีจำหน่ายนะ เป็นสินค้าการกุศล ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ารายละเอียด detail จริงๆมันเป็นยังไง ก็ต้องรอดูวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ หรือว่าถ้าใครรู้เพิ่มเติม detail ตรงนี้ก็มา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 บอกกันได้ นะเขาบอกว่าคาดว่าจะขายอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมก็ เอว่าออกแนวอย่างนั้นมากกว่า คือทำขายแหละแต่เงินน่ะ เงินที่ได้จากการทำเสื้อโปรเจกต์นี้จะเอาไปบริจาค มันต้องอย่างนั้นแหละ คงไม่ได้เอาเสื้อนี้แล้วก็ไปบริจาคเลยตรงๆ คงไม่ใช่ นะคะ อันนี้มันก็นั่นแหละ ก็เรียกได้ว่าทำดีค่ะ ก็จะได้ชื่อเสียงแล้วก็ คือเอาพูดกันตรงๆนะ สินค้าพี่หลิงรับ pre-order แล้วแบบกว่าจะส่งของก็นานเนาะ คราวนี้ถ้าพี่หลิงเอามาแบบว่าทำออกแนวแบบ บริจาคการกุศลด้วยอ่ะ คือมันจะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของพี่หลิงอ่ะดูดีขึ้น คือพี่หลิงอ่ะอาจจะไม่ได้คิดในเรื่องของภาพลักษณ์อะไรมากหรอกเพียงแต่ว่าใจมันอยากทำอ่ะ แต่พอเราคนนอกมาดูแล้วแบบเฮ้ยมันภาพลักษณ์คุณจะดูดีมากๆ แล้วก็แบบว่า ยังไงอ่ะ เออจะรอคือรู้ว่าคือทุกคนที่ซื้อแบรนด์พี่หลิงก็จะรู้ว่าเออ เงินฉันอ่ะส่วนหนึ่งอ่ะมันก็ไปร่วมทำการกุศลด้วยนะ เออ ก็คือ จ่ายราคาสูงรอนาน แต่ได้สินค้ามีคุณภาพ แล้วก็ได้ทำบุญด้วย ซึ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคนไทยเราจะเข้าใจแล้วก็ยินดีมากๆ ก็คืออยากจะจ่ายเลยอ่ะใช่ไหมไอ้เสื้อการกุศลอะไรอย่างเงี้ย มันคนไทยเราจะรู้ดีอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบบ่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนจีนเรื่องบริจาคเขาก็รู้แหละ เพียงแต่เขาอาจจะเข้าใจผิดว่าแบบเอามาจำหน่ายเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกมันยังไม่มีคำว่าการกุศลไง นะ ก็เลยเป็นดราม่าขึ้นมา แต่ให้คิดมุมกลับอย่างที่เอบอกไปตอนต้น ถ้าเอเป็นพนักงานขายคุกกี้หรือขายชานมเอก็คงบอกว่ามันน่าอายมากหรออะไรอย่างเงี้ยนะ เอออะไรอย่างนั้นน่ะ แต่ก็นะ ก็ก็นิดนึง เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้ โดยเฉพาะสังคมจีนน่ะเขาก็จะ ยังไงอ่ะพอมันกึ่งกึ่งทุนนิยมหน่อยๆแล้วถูกไหมมันไม่ได้คอมมี่จ๋า มันจะมีทุนนิยมก็คือก็มือขยาวสาวได้สาวเอาเหมือนกันนะเพียงแต่รัฐบาลเขาคุมเข้มเหมือนกันก็อย่าเกินหน้าเกินตารัฐบาลเขา มันก็เลยจะเกิดการแบ่งชนชั้นอยู่เหมือนกันอะรวยก็รวยเชียร์ ใช่ไหมเออก็คล้ายๆทุนนิยมไกลๆแหละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนว่าอีกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องการเมืองก็นำมาคุยเรื่องดาราบันเทิงก็ไม่รู้อ่ะก็อยากจะมองไม่ได้หรอ <laughs> นะก็อย่างนี้แหละก็อย่างนี้แหละอัพข้ามไปข้ามไปแต่รู้แต่ว่า ดีค่ะโครงการนี้ดีนะ แล้วก็ นั่นแหละภาพลักษณ์พี่หลิงก็จะดีก็คิดว่าน่าจะเข้าใจกันเกือบทุกคนแล้วนะไม่ต้องดราม่าไม่ได้พูดถึงฝั่งไทยฝั่งไทยไม่มีอะไรเลย นะพี่หลิงน้องออมทำอะไรดีหมดพร้อม support เต็มที่เท่าที่ทำได้ ส่วนฝั่งพี่สาวจีนเนี่ยเออก็ต้องพูดตามตรงเขาเป็นฝั่งเปย์หนักเขาก็เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะออกสินค้าตัวใหม่กระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะช็อปอยากจะเปย์ให้น้องมากก็แบบก็เลยจะค่อนข้างแบบว่าสนใจมากๆเลยว่าจะเปิดขายเมื่อไหร่ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย หลายคนตอนแรกที่ยังไม่รู้ว่าเป็นการกุศลก็บอกว่าไม่เอาอ่ะจะไม่อยากได้อันนี้เดี๋ยวฉันรอล็อตถัดไป นะเขาบอกเธอถ้าเธอไม่ชอบรายนี้เดี๋ยวเธอรอล็อตต่อไปละกันอะไรอย่างเงี้ยเออคล้ายๆว่าแบรนด์มันหลาไปอะไรอย่างเงี้ยแบบคำพูดแบบโลโก้ตัวโตๆมีคนนึงพูดแล้วขำมากเขาบอกอย่านึกว่าบ้านแม่ควงอ่ะแม่แม่ของควงเอ๋อก็คือหมายถึงลูกควงอ่ะก็คือน้องหลิงอ่ะอย่านึกว่าแม่แม่ของลูกควงอ่ะ ประมาณว่าไม่คำนึงถึงความสวยงามนะไม่ใช่อะไรก็ได้นะ ก็คือแม่แม่ควงเนี่ยยังรักสวยรักงามอยู่ไม่ใช่ว่า จะอะไรก็ได้ขอให้เป็นลูกควงของลูกควงก็จะ ก็จะมาขายได้อะไรอย่างเงี้ยบอกพวกเราก็ยังรักสวยรักงามอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือออกแบบให้มันดีๆหน่อยให้มันแบบ ใส่ได้ไม่อายใครอะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าใจปะ คือตอนเนี้ยใครที่รักหลิงออมเขาก็อยากจะ show off เพราะว่าน้องเขาว่าภาพลักษณ์ดีภาพลักษณ์เขาดูแพงใช่ไหมบอกไปก็ไม่อายใครบอกว่าเธอชอบดาราคนไหนหรอชอบหลิงออมโอ้โหทำให้ภาพลักษณ์คนบอกดูดีขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามันชูภาพลักษณ์ตัวเองก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะก็คือใครติดตามด้อมหลิงออมก็จะดูดีขึ้นมาทันควันเลยดูแบบดูเป็นคนไฮดูเป็นคนแพงดูเป็นคนมีรสนิยม ไม่ใช่แค่เมืองไทยนะเมืองจีนด้วยนะแต่พอแบบเสื้อตัวนี้ออกมาตอนแรกยังไม่รู้ว่าการกุศลจะเอามาขายเขาบอกว้ายอะไรอย่างเงี้ยนะอืมเขาบอกเธอท่องไปเลยสามครั้งรุ่นนี้เป็นรุ่นการกุศลไม่มีขายรุ่นการกุศลไม่มีขายและรุ่นการกุศลไม่มีขายนะท่องไว้เลย คือเขาซีเรียสกันมากเออเป็น Talk of the Town ของวันนี้เขาเลยอ่ะ อืม เขาบอกเอาจริงๆนะ มันก็ร่วมมือกันได้กับแบรนด์ แบรนด์ของพี่หลิง เอ ดับเบิลยู กับแบรนด์ของเนี่ย Snack Paper อะ แต่ก็อย่าไปเขียนอะไรที่เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวมันทำให้เขาแบบเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เออ เป็นแบรนด์ของพี่หลิงเอาออกมาขายอะไรอย่างเงี้ย เขาบอก เออนะ เดี๋ยวเขาจะหาได้หาได้ว่า เออ ด้อม ด้อม ด้อมพี่หลิงที่เมืองจีนไม่มีเซนส์เรื่องของสุนทรียภาพความสวยงาม <laughs> ประมาณว่าหาว่าแบบ ยังไงอะไม่มีเซนส์เรื่องความงามอะไรก็ได้ เดี๋ยวใส่ไปแล้วมันแบบ เออ นั่นล่ะ เธอ หยุดได้แล้วนะ ไม่ต้องดราม่าแล้ว ทางสื่อโซเชียลของ Snack Paper เองเขาออกแถลงการณ์แล้วนะ นี่มันเป็นกองทุนการกุศล ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว เออ อย่าไปทำเลย โลโก้เบลอเบล่าอย่างนั้นน่ะ ใส่ไปใครก็นึกว่าเป็นชุดพนักงาน <laughs> นะคะ ทางแบรนด์ Snack Paper ยังบอกอีกว่า จริงๆอ่ะ ธีมเขาดีนะ เขาจะทำอย่างนี้ เขาบอกว่า เอ่อ บิสกิตอ่ะ ก็คือทาง Snack Paper เองอ่ะ เคยกังวลว่าโลกนี้อ่ะมันใหญ่ แต่รอยเท้าของเขาเหล่านั้นน่ะมันเล็ก ให้เอตีความน่าจะหมายถึงคนที่แบบด้อยโอกาสนะ ที่อยู่ห่างไกลอ่ะ โลกอ่ะกว้างใหญ่แต่รอยเท้าเราอ่ะมันเล็ก จนกระทั่งเราเห็นพวกเธออ่ะสามารถวิ่งได้ แล้วก็เลยเข้าใจว่าคำว่าพลังอ่ะไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่ แต่มันอาจจะเกิดจากรอยเท้าเล็กๆเหล่านี้ทำให้เกิดวิถีของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นเมื่อยืนอยู่ตรงหน้านี้แล้ว เส้นสตาร์ทในปี สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ ทางแบรนด์บิสกิตจึงตัดสินใจวิ่งออกมาเพื่อความรักครั้งนี้ก็คือส่งมอบความรักเพื่อทำให้เกิดพลัง ส่งต่อไปยังรอยเท้าเล็กๆเหล่านี้ ที่จะย่ำก้าวไปในโลกใบใหญ่ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะคะ ก็อย่าไปนึกว่าจะต้องเป็นพลังอันยิ่งใหญ่เท่านั้นที่จะเปลี่ยนโลกนี้ได้ บางทีมันอาจจะสตาร์ทแค่รอยเท้าเล็กๆของกลุ่มคนพวกนี้ก็ได้ เพียงแต่เราให้โอกาสแล้วก็สนับสนุนนะ ถ้าแปลอย่างนี้ก็คือ คือสารตั้งต้นของเนี่ยเรื่องราวโปรเจกต์เนี้ยมันดีมากๆเลย เพียงแต่ว่าบางทีสื่อมาแล้วก็เนาะไม่ไม่ได้ตั้งใจด้วยนะ ก็นึกว่า safe แล้วนะ ปรากฏว่ากลายเป็นดราม่าจนได้นะ แต่ว่าฝั่งไทยไม่มีดราม่าอะไรทั้งสิ้นค่ะ โหยยิ่งถ้ารู้เป็นการกุศลนะ คงเดี๋ยวได้ร่วมอ่ะ ได้ร่วมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทางเราจะร่วมได้ไหม อาจจะต้องฝากซื้อ ฝากทำบุญผ่านทาง เนี่ยพวก พวกเหล่าเหล่า account ที่รับหิ้วรับซื้อของทางฝั่งจีนเขาที่เราใช้ใช้กันอยู่อะเนาะ ก็คงจะออกแนวนั้นก็จะได้ทั้งทำบุญด้วย แล้วก็ได้ทำการทำบุญร่วมกับพี่หลิงด้วยอะ ไม่อยากหรอทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน งานนี้แล้วนะ ไม่ใช่มีมาบ่อยๆนะ ปกติพี่หลิงทำบุญก็ไม่ค่อยได้บอกใช่ป่ะ นี่บอกแล้วนะ ใครอยากทำบุญร่วมชาติกับพี่หลิง รีบเลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ เอาพูดไป นะ พูดไปนะเรื่อย ก็จริงนะ ก็จริงๆไหมล่ะ ก็พี่หลิงปกติก็ไม่ได้จะมาป่าวประกาศว่ามาร่วมทำบุญทอดกฐินร่วมกันกับหลิงหลิงกับน้องออมนะคะ ไม่เคยนะ ไม่มีนะ พี่หลิงคงไม่ชวนมาทำทอดกฐินมั้ง พี่หลิงนับถือคริสต์ใช่ไหม อันนี้เอไม่รู้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยคือแบบทำบุญแล้วแบบว่าช่วยเนี่ย น้องสาวพี่สาวจีนที่อยู่ที่ห่างไกลจริงๆ ก็พี่หลิงก็ชวนแล้วนะ เออ แต่ก็อ่ะใครอยากทำบุญร่วมชาติกับพี่หลิงก็เชิญนะคะ แล้วก็หลายคนก็ยังตีความไปว่าทำไมพี่หลิงต้องมาร่วมกับทาง Snack Paper ตอนแรกที่เขายังไม่รู้ว่าการกุศลนะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังละกัน ทางพี่สาวจีนทั้งหลายก็บอกก็พี่หลิงเขาอยากเปิดตลาดในประเทศจีนไง ก็เลยต้องหาแบรนด์ร่วม จะได้แบบว่าเปิดขายในจีนง่ายๆ เพราะว่า Snack Paper ต้องบอกก่อนว่าเป็นองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วขายหลายผลิตภัณฑ์ เอเคยไปส่องมาก่อนหน้านั้นก็คือจ้างงานพวกเหล่าไอดอลในเมืองจีนคือเยอะมาก นะคะ เยอะมากเลย ก็คือเป็นองค์กรที่ใหญ่พอสมควรเลยนะ เออ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยนึกว่าพี่หลิงอ่ะอาจจะไปอยากเปิดเปิดเส้นทางขายในประเทศจีนก็ได้ ก็เลยมาร่วมกับทางแบรนด์เขา แต่จริงๆก็คือนั่นนะคะ คำตอบออกมาแล้วก็คือการกุศล เออ ดีสนับสนุนนะ อ่ะ ก็จบไปตรงนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะ ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอให้คืนนี้หลับฝันดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามารอดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรมาเสิร์ฟกันก่อนมื้อเช้า มาคอยติดตามรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ